พลังงานของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ ขอให้พี่ไพ่จงตอบด้วยนะคะ สิบเหรียญ King of Wands Knight of Swords ว้าว ตอนนี้นะคะ ตัวของคุณเองมีความมุ่งมั่นที่จะทำตัวเองให้ประสบความสำเร็จนะคะ ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะ อ่า มีความขยันมากๆเลยนะคะ อ่า เหมือนกับถึงแม้ว่าตอนนี้อาจจะพบเจอกับสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่ปัญหาอุปสรรคอะไรคุณก็ไม่เคยย่อท้อนะคะ คุณมุ่งมั่นต่อไปที่จะทำตัวเองให้ให้สำเร็จให้ได้ คุณมีความรู้สึกว่าณตอนนี้คุณมองเห็นความมั่นคงในชีวิตอยู่ คุณรู้ว่าคุณควรจะไปในทิศทางไหน สิ่งที่คุณมุ่งมั่นที่สุดก็คือความสำเร็จความมั่นคงในชีวิต โดยเฉพาะในเรื่องของครอบครัวนะคะ คุณอยากให้ครอบครัวของคุณสุขสบาย อยากให้ครอบครัวของคุณมีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะร่วมกันใช่ไหมคะ ตอนนี้นะคะ คุณค่อนข้างที่จะ อ่า เหมือนกับปรับสมดุลจิตใจของคุณได้ดีมากๆเลยค่ะ คุณรู้ว่าณตอนนี้ใจของคุณจะต้องมีพลังงานที่ดี มีพลังงานบวก คุณถึงจะสามารถทำตัวเองให้ประสบความสำเร็จให้ได้ แล้วช่วงนี้ก็อาจจะเหมือนกับชอบทำบุญด้วยเนาะ ชอบที่จะช่วยเหลือผู้คน ชอบที่จะเหมือนกับ อ่า สร้าง อ่า พลังที่ดีให้กับผู้คนด้วยนะคะ อ่า ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะมีพลังงานบวก พลังงานที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็เหมือนกับ อ่า ช่วงนี้ก็ศึกษาหาความรู้ใหม่ๆด้วยนะคะ ชอบค้นคว้าวิจัย ชอบที่จะแบบนำความรู้ต่างๆมาทำให้ตัวเองอะค่ะ เหมือนกับ อ่า มีคลังปัญญามากขึ้นนะคะ สามารถที่จะแบบ เอ่อ ทำตัวเองให้มีศักยภาพในตัวเองมากขึ้น รู้ว่าควรจะไปในทิศทางไหน รู้ว่าตัวเองมีความรู้ความสามารถด้านไหนที่จะสามารถทำตัวเองให้ประสบความสำเร็จได้นะคะ หกไม้ The Lover The High Priestess ตอนนี้นะคะ อ่า สิ่งที่คุณกำลังวางแผนในชีวิตอยู่ สิ่งที่คุณกำลังมุ่งมั่นทำอยู่ มันใกล้ที่จะประสบความสำเร็จแล้วนะคะ สิ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คุณรักด้วยใช่ไหมคะ มันเป็นสิ่งที่คุณตัดสินใจเลือกแล้วว่าคุณจะไปในทิศทางนี้ ซึ่งไพ่บอกว่าคุณจะทำสำเร็จค่ะ ขอแค่คุณต้องดึงความรู้ความสามารถดึงศักยภาพตรงนี้ออกมานะคะ นำมันมากระเทาะเปลือกในใจของคุณ เอามาทำให้ตัวของคุณเองอะค่ะ ขัดเกลาให้มันสำเร็จให้ได้ อ่า เพราะคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนที่เหมือนกับ อ่า คุณ เป็นคนที่แตกต่างจากคนอื่นนะคะ คุณมีพรสวรรค์ที่ไม่เหมือนใครเลยนะคะ แล้วณตอนนี้คือตัวของคุณคือกำลังจะเปล่งประกายความสวยงามนะคะ ดาวดวงนี้มันกำลังจะแบบออกมาฉายแสงให้คุณได้คนอื่นได้เห็นแล้วนะคะ สองไม้ สิ่งที่คุณทำณตอนนี้คือมันเหมือนกับเป็นการเปิดลู่เปิดทางให้กับคุณแล้วนะคะ คุณจะได้พบโอกาสดีๆในชีวิต คุณกำลังที่จะมีความ อ่า ความสำเร็จในสิ่งที่คุณปรารถนาแล้วนะคะ หากณตอนนี้คือคุณอยากที่จะทำให้ตัวเอง อ่า มีรายได้เพิ่มนะคะ หรือว่าประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานที่คุณปรารถนาณตอนนี้คือทุกอย่างเปิดลู่เปิดทางให้คุณแล้วนะคะ คุณจะได้พบเจอกับความสำเร็จอย่างแน่นอนแล้วนะคะ ขอให้คุณโชคดีมากๆนะคะ